พี่ส่งไปฟังเปล่า
ฟังอะไร airdrop เขาประชุมเหรอ
ไม่เหมือนแบบเขาน่าจะ เราน่าจะไปทำอะไรสักอย่าง
ใช่เหรอ
อืมนั่นสิ
อีกแล้วเหรอ airdrop ตอนไหนเนี่ยตอน
ตอนเช้าเกมไม่อยู่
ตอนเช้าไอไซโต้มั้ง
ไม่รู้ใคร
เล่น
โอ้งานหึมชัวร์
เริ่มสิ
ไม่โดนคนเลยสั่งนั้นของหนูอ่ะ
แล้วน้องผมถามตอนเล่นจบมันไม่มีใครตอบ
แล้วหนูเห็นเขาคุยกับพี่ซูมแล้วครับอันนี้ไม่ชัวร์
ไม่ผมถาม
คุณ นี่นี่คนโดนคือคนนี้ครับ สรุปซูมเป็นคนโดนเหรอครับผมไปขอโทษซูม
หนูไม่ไม่ชัวร์เลยอะครับ
หาคนที่คุยรู้เรื่องมาเลยครับ
ได้ครับเดี๋ยวให้น้องที่ยิงอะครับ
ตอนนี้ครับ
มาคุยให้
เทโต้ปะ
มีเซโต้ชานมเป๊ป เดอะ
เซโต้มายังให้โทรเลยปะ
เนี่ยชา
โทรหาชานมอยู่
มาแล้วครับ
เกิดอะไรขึ้นครับ
เนี่ย
เมื่อเช้า ตอนเล่น airdrop ผมยิงโดน
ไม่ทำไมเองยิงโดนใช่ไหมแล้วทำไมเองบอกกับพี่เองไม่รู้ล่ะตอนนั้นอ่ะพี่ถามเองอ่ะถูกไหมตอนพี่พี่ลุกขึ้นมา
พี่เองไม่รู้
หึ
เมื่อกี้พี่
เองบอกพี่ว่าเองเองไม่รู้ถูกไหมว่าใครยิง
อ๋อผมผมคิดว่าถังแรกมันมันมีสองถังพี่
ไม่ไม่ใช่ถังแรกดิพี่ไม่พี่ไม่รู้เรื่องเลยถังแรกมันระเบิดตอนไหนอ่ะ
นั่นนั่นแหละที่ที่ผมตอบผมคิดว่ามันเป็นถังแรกแต่ว่าถังถังสองเนี่ยเป็นเป็นผม ผมมันไม่ได้ตั้งใจเพราะว่าผมยิงยัดเข้าไปในพุ่ม
แล้วใครเป็นคนยิงพี่ล้มอ่ะ เองหรือเปล่า
ใครเป็นคนยิงพี่ล้ม
เพราะว่าก่อนที่ถังจะระเบิดพี่ล้มก่อน
อันนั้นไม่มั่นใจเลยพี่เพราะว่าข้างหลังมีหลายคนผมหมายถึงว่าในแก๊งอะนะ
อ่าฮะ
เออนั่นแหละแล้วผมก็ยิงยัดเข้าไปในพุ่มผมมันไม่ได้ตั้งใจผมผมมันไม่เห็นว่านั้นมีถังจริงมันนี่มันก็เห็นแหละแต่คิดว่ามันไม่โดน เพราะว่าผมเป็นปืนสองไงไม่นึกว่ามันแบบมันไกล
เดี๋ยว คิดว่ามันไม่โดนคืออะไรวะ
หมายถึงว่าผมยิงยัดเข้าไปในพุ่มไงพี่แล้วมันก็เลยเลยเข้าไปข้างหลังใช่ไหมล่ะมันอยู่หลังพุ่มไอ้ถังนั้นอะ
ใช่เหรอ
ใช่พี่ใช่ไอ้มันมันมีพุ่มอยู่ข้างหน้าหน้าถังแล้วผมก็ยิงยิงเข้าไปตรงพุ่มแล้วทีนี้มันมันก็โดน
เดี๋ยวว่างันนี้เลยกูเก็บแคปก่อนเผื่อโดนปล้น เปิดเขาเปิดเรา แคปเป็นสิ่งสำคัญกับชีวิตฉันณตอนนี้ <laughs> เก็บก่อนเก็บก่อน มาโคติดโอเคสไลด์ปั๊มยาเอา
ขอโทษพี่ซูมเพราะว่าตรงนั้นมีเหมือนเห็นว่ามีพี่ซูมนะครับก็เลยพอออกมาปุ๊บผมก็ทักไปขอโทษพี่ซูมว่าผมไม่ได้ตั้งใจยิงอะไรเงี้ยครับ
สรุปเราเป็นคนยิงหรือว่าคนอื่นเป็นคนยิงเอาให้แน่
ถ้าถ้าถังสองเนี่ยผมครับผมผมเป็นคนยิง
ไม่แต่เองก็ไม่ใช่ว่าไม่รู้จักพี่นะพี่ว่าถูกไหมไอ้นม
ครับพี่
เออแทนที่เองจะตอบตรงๆตอนนั้น
เอ้ยแต่ที่ผมบอกผมไม่รู้มันแบบว่าพี่ที่พี่ถามมาคือถังสอง
ก็พี่ไม่รู้หรอกถังหนึ่งถังสองอะถูกไหมล่ะ
พี่ผมก็เลยอันนี้บอกว่าไม่รู้ครับพี่ตอนแรกแต่ว่าจริงๆอะผมเป็นคนยิงถ้าเป็นถังสองผมเลยทักไปบอกพี่ซูม
โอ้ย
ๆเออเราจะยิงถังทำไมอ่ะ
ไม่ได้ตั้งใจยิงถังครับพี่ยิงยัดเข้าไปตรงตรงพุ่มครับแล้วมันกระสุนนะมันไปโดนถังข้างหลังข้างหลังพุ่มครับพี่
อย่างเงี้ยคิดว่าตั้งใจปะอะแต่คนที่เล่นอยู่คนอื่นอ่ะตอบมาดิ
ลูกเกียรติลูกชายเป็นใครได้บ้างครับ
ถามเนี่ยเงียบทำไม
เล่นครับผมผมเป็นคนเล่นครับ
ครับ
แล้วก็มีทันเดอร์ครับ
ใช่ครับ แล้วก็มีเซโต้
แล้วก็มีเซโต
ทำไมน้องผมถามแล้วไม่ตอบ
มีเป๊ป คือตอนนั้นครับมันไม่เห็นจริงๆนะครับว่าเป็นซาเวียหรือเก้าหนึ่งหนึ่งเพราะว่ามันอยู่ไกลมากครับ
เออถังถังแรกอ่ะคือยิงเก้าหนึ่งหนึ่งครับ
อ๋อแยกสีไม่ออกเหรอครับ
ไม่นะมันมีถังอยู่สองถังอะครับเลยไม่ชัวร์ครับเพราะว่าตอนนั้นก็ไม่ได้วิ่งเข้าไปดูเลยครับเพราะเพื่อนเป็นคนเข้าไปเล่น
ก็เนี่ยน้องบอกว่าเนี่ยเขายิงถังสองเนี่ยเราเห็นซาเวียเขาเลยไปขอโทษสู
คือเหมือนตอนตอนนั้นที่
สรุปเดอร์อยู่อันนี้อันนี้เดอร์ใช่ไหม
ใช่ครับได้อยู่ครับแต่ว่าได้อยู่ตรง
เดอร์เดอร์อยู่
airdrop ไกลมากครับพอเพื่อนเข้าไปเล่น
โอเคงั้นงั้นเดอร์ไม่ต้องเอาคนที่อยู่อ่ะเราเราเห็นอ่ะ
เดี๋ยวจะลองตามอีกสองคนให้ครับ
คือมันเป็นเหมือนว่ามันอยู่พี่มันอยู่ตรงตรงกล่องไอ้ดับครับที่ยิงไปเพราะว่า ซาเวียซาเวียเข้าเข้ามาทีหลังครับแล้วทีนี้ก็คือวิ่งวิ่งมาตรงถังพอดีแล้วเหมือนว่าพวกผมก็ยิงเบรกกันเนี่ยแหละครับก็คือมันไปมันไปโดนถังครับ แล้วทีนี้คือผมเห็นว่าถังระเบิดแล้วผมก็บอกเออมึงอย่าอย่าไปยิงโดนถัง แล้วเก็บเสร็จทีนี้ตอนชุบมาก็เหมือนว่าคุยอะไรกันเนี่ยครับชานมก็แบบคุยเรื่องเรื่องที่มันยิงโดนถังเพราะพี่พี่เขา
เขาคุยกันหนึ่งตอนตอนนั้นเลยปะ
ใช่ครับใช่ใช่ครับพี่หนึ่งเขา
ไม่คือไอ้ไอ้นมอ่ะคุยกับผมแบบ
ที่เขาเรียก
ถามผมอะไรสักอย่างอ่ะแต่แล้วผมก็ถามเรื่องถังนี่แหละยิงถังอ่ะ
พี่ถามว่ายิงถังหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ แล้วผมก็บอกว่า
แต่มันก็ไม่ตอบไงมันก็อ้ำอึ้งไง
อันนี้อันนี้ผมก็ไม่ไม่เข้าใจน้องเหมือนกันแล้วก็ทีนี้พอตอนออกมา
มีใครบ้างครับ
ก็ มีมีผมมีเวทครับแล้วก็ชานมมีเซโต้มีทันเดอร์ แล้วก็ชานมครับ
เอาคนที่อยู่ในกลุ่มที่ไม่ตอบอะครับเราเราเห็นนะของเดอร์โอเคอะถ้าเดอร์ไม่เห็นก็ไม่เป็นไร สองคนเห็นไหมครับ
ไอเปปไอเปปเปอร์น่าใครใครเป็นคนเก็บนาเวท
ใครไม่ตอบหนึ่ง
ไอ
ปะ
บ้างอะกี่คน
มีเปเปอร์เปเปอร์เก็บ
เปปเปอร์เก็บแล้วก็อีกสองคนนะครับไม่รู้ว่าเข้าไปเบรกหรือเปล่าเพราะเดอร์อยู่ไกลมาก
มี
กำลังเดอร์กำลังตามให้อยู่ครับ
ที่วง ลูกลูกนั้นเซโต้เป็นคนเก็บไม่ใช่เหรอแล้วก็โดนยิงเบรกอะ
เช้าของในวันวันมีใครบ้างอะ
มีผมครับ
ใช่ครับเดอเดอร์เป็นคนยิงถังของนายวันวันใช่หรือเปล่าครับ
ใช่ครับใช่ถังแรกยิงผม
ที่ว่ายิงไปต ใช่เพราะว่าตอนแรกอะยิงไปประมาณสี่ห้านัดเลยครับแล้วไม่โดนเขาเพราะเขาอยู่หลังพุ่ม แล้วมันก็พลาดไปโดนถังอะครับ คือตรงนั้นน่ะมันเป็นพุ่มก่อนแล้วก็เป็นที่ที่คนไปยืนหลบแล้วก็มันก็จะเป็นถัง
ยิงถังใส่ทั้งในวันวันใส่ใส่ทั้งซาเวียเลยครับคนละถังเงี้ยหรอ
ใช่ครับมันถังคนละถัง
คือถังมันอยู่ใกล้กันนะครับแล้วก็มีพุ่มไม้อยู่ข้างหน้าด้วยอะครับ คือหนูยัดไปยิงยัดพุ่มไปต้องหลายนัดอะครับแล้วก็แบบ มันก็พลาดไปโดนข้างหลังอ่ะหนูไม่ชัวร์เหมือนกันอ่ะ หนูยิงไปเป็นเกือบแม็กเลยนะครับ
น่ะคือน้องผมถามว่าทำแบบนี้ทำไมแบบอ่ะก็ไม่ตอบ
ไม่แล้วคือ <laughs> เขาทักไปบอกพี่ตูม
นมมันเออมันก็รู้จัก
เขาเขาก็รู้จักผมนะแต่แทนที่จะขอโทษผม
ก็ตอนแรกตอนแรกพวกผมจะไปหาซาเวียแล้วครับบอกว่าจะไปขอโทษแต่ว่า น้องบอกว่าคุยคุยกับพี่ซูมได้ ผมก็เลยโอเคครับพวกผมก็เลยคุยว่าโอเคนั้นเดี๋ยวบอกแล้วก็พวกผมก็จะขอเบอร์เก้าหนึ่งหนึ่งไปโทรไปขอโทษครับ
ใช่ครับแล้วก็ฝากวันไปขอโทษแล้วครับเพราะว่าไม่ได้ตั้งใจ
ผมจะขอโทษทั้งคู่เลยครับแต่แค่ว่า น้องบอกว่าของของซาเวียคือคุยกับพี่ซูมได้ครับ
คนโดนกับคนไม่โดนอ่ะความรู้สึกไม่เหมือนกันหรอก
ไม่หรอกผมข้อความอันนั้นผมบอกบอกเพื่อนผมไปแล้วเหมือนกันแต่เพื่อนผมมันน่าจะ
มันก็จริง
ทำไมไม่มาบอกตัวมันเองอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ผมไม่ไม่ทราบนะครับเพราะว่าผมเห็นน้องคุยกับคนที่ตื่นมานะพี่พี่คนนะครับที่ที่ไปเล่นอดอป
ใช่ครับพอพอตื่นมาพี่เขาคุยไปแล้ว
เห็นน้องน้องคุยกันอยู่ ผมก็นึกว่าคุยกันเคลียร์เรียบร้อยแล้วผมก็จะโทรไปขอโทษอีกรอบหนึ่งก็คือที่ที่ผมบอกให้น้องโทรไปขอโทษพี่ซูมครับ เพราะว่านึกว่าน้องคุยแล้วเคลียร์ไปแล้ว เพราะมันไม่ไม่ได้ตั้งใจให้มันยิงโดนถังครับคือมันยิงเข้าไปแล้วมันมันพลาดครับมันพลาดไปโดนถังเพราะผมไม่ได้ตั้งใจที่แบบจะยิงถังไปเลยอ่ะ
ผมเข้าใจที่คุณน่ะไม่ไม่ได้ตั้งใจแต่แบบน้องผมถามอะ
ครับอันนี้อันนี้ผมก็
ทำไมคุณไม่ตอบอะไม่ขอโทษกับตัวเขาเองอะทำไมแบบ เลือกที่จะเมินเขาเหรอหรืออะไรอะ
ไม่ครับไม่ไม่อย่างที่บอกครับคือน้องชานมเป็นคนคุยอ่ะ
พอพอชุบมาปุ๊บครับใช่ครับน้องคนเนี้ยครับเป็นคนเข้าไปคุยกับพี่เขาแล้วแล้วพวกหนูก็เลยเดินออกมาครับ
ต้อง
ให้น้องเขาคุยกันแล้วหนูก็เดินไปที่รถกันเลย เดินซึ่งตรงนั้นก็ไม่รู้ว่าน้องคุยอะไรกับพี่เขาบ้าง
เฮ้ย X คือ X ซาเวียอะไร X ก็คือ X ดิวะ ไอ้เหี้ยถ้าพี่ดำอยู่แม่งน่าจะได้ตีว่ะ
ทำไมถึงไม่คุยกันหนึ่ง
อ๋อไอที่ผมไม่ได้ทักไปหาพี่หนึ่งคืออันนี้ครับพี่ตรงนั้นอะตรงที่พี่พี่ซูมเขาวิ่งมาตรง airdrop อะคิดว่าพี่ซูมมาอยู่มันอยู่ด้วยหรืออะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้ว่าเขาได้มาเล่นไหม ผมก็เลยเออเห็นว่าพี่ซูมอยู่ตรง airdrop ผมก็เลยทักไปหาแกว่าผมขอโทษอะไรเงี้ย ผมคิดว่าแกเป็นคนที่โดนด้วยแต่ผมก็ไม่รู้ว่าแกโดนหรือเปล่า
ไม่ไม่โดนครับมันระเบิดเสร็จปุ๊บ airdrop สักพักแป๊บหนึ่งเนี่ยผมกำลังจะวิ่งไปจุดเพื่อน airdrop มันก็หายเลย
อีกสองคนไหมอะครับ
ผมครับผมที่อยู่เมื่อเช้าครับมาแล้วครับ
เกิดอะไรขึ้นครับ
ก็เดี๋ยวผมเล่าตั้งแต่แรกนะครับ คือในมุมของผมเนี่ยผมมาเก็บ AirDrop อยู่ใช่ไหมครับ แล้วก็ เออผมอะเล่นอยู่ฝั่งซ้ายน่าจะแก๊งผู้หญิงผมไม่แน่ใจแก๊งอะไร
อืม
เล่นอยู่ฝั่งซ้ายทีเนี้ยผมพอผมหันไปทางขวา เอ่อถังลูกแรกระเบิด ผมไม่ผมไม่แน่ใจว่าใครยิงนะแต่ผมมันไม่ได้ยิงตรงโซนนั้น ผมก็เดินเข้าไปดูเป็น ในวันวันในวันวันนอนอยู่ครับ แล้วก็ผมก็วิ่งถอยมาที่ AirDrop กับน้องอีกคนหนึ่งชื่อเซโต้เขาก็เก็บอยู่ นี้ผมก็ หันไปทางเอ่อน่าจะถังลูกที่สองครับที่ระเบิด ลูกนั้นอ่ะ ผมก็แต่ผมไม่เห็นนะครับว่าตอนนั้นผมไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นเป็นเป็นแก๊งไหนแต่ผมเห็นมันระเบิดไปแล้วเห็นระเบิดไปแล้ว เท่านี้เลยครับนี่อันนี้คือในมุมมองของผมนะครับ ผมอยู่ผมผมปืนเล่นปืนสามมันอยู่ไกลมากผมไม่ได้เข้าไปในโซนใน
สิ่งที่ผมถามคือเนี่ยตอนชุบน้องผมขึ้นมาแล้วอ่ะน้องผมถามว่ายิงถังทำไมทำไมถึงไม่ตอบ
อันนี้
แรกระเบิดแล้วแบบถังสองคุณก็ควรจะต้องระวังเพิ่มเติมอะครับ
ครับพี่
ไม่หรอกเขาเขาอาจจะยื่นยื่นอะไรก็ได้ไงอาจจะยื่นมิสติกก็ได้
แต่เราไม่ได้ยิงถูกไหมก็คือเป็นชานมยิงถูกไหม
ใช่ครับใช่
ผมไม่ได้ยิงครับผมผมผมเป็นคนยิงที่โดนเข้าไปครับเพราะว่าผมอยู่ใกล้สุด
แล้วอีกคนหนึ่งอะครับ
อีกคนนึงคือคนเก็บกล่องใช่ไหมครับพี่
เตโต้ใช่ปะ
ไม่ไม่ไม่คนที่ยิงอ่ะที่ยิงใส่ถังอ่ะ
ทันเดอร์ครับที่โดนที่ยิงโดนถังสองครับ
ไม่กูโดนยิงโดนถังแรกถังสองกูยังไม่ได้โดนยิงยิงไม่ยังไม่ได้ถือปืนลั่นออกไปสักนัดเลย
อ๋อ
ถังที่สองอ่ะคือเห็นปั๊มระเบิดก่อนก็เลยเก็บปืนทิ้งไปเลย
อ่าฮะ
ไม่ลุกไม่ลุกเกตเกตไม่ได้ลุกเกตไม่ได้ลุก เกตไม่ได้ลุก เกตไม่ได้ลุก
อย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะครับ
ครับพี่
ได้ครับขอขอโทษด้วยครับ
ขอโทษครับ
พอดีมันไม่ได้ตั้งใจจริงๆครับพี่
พี่ขอโทษด้วยครับ
ขอโทษอีกครั้งนะครับซาเวียขอโทษครับ
ที่หลังเคลียร์หน้างานเลยก็ดีนะครับแบบว่า
ครับผม
กับคนที่เขาโดนนะครับไม่ใช่แบบ โอเคครับ
ครับขอโทษอีกทีครับ
ครับขอโทษครับขอโทษครับ
เก้าหนึ่งขอโทษด้วยครับ
เก้าหนึ่งขอโทษด้วยนะคะพอดีมันไม่มันอยู่หลังพุ่มจริงๆอะครับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคุยก็ได้ครับสามเก้าหนึ่งเดี๋ยวค่อยคุย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอโทษด้วยครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอโทษด้วยครับไปแลนด์นี้ไปแลนด์นี้
ขอบคุณครับ
ขอโทษอีกครั้งนะคะพี่ต๊อบ
ไม่ลุกไม่ลุกไม่ได้ลุกใครลุกใครลุกใครลุกไม่มี ไม่ได้โลกนี่ใครโลก ในวันเจ้า
ในวันน่าจะ ไม่จบปะ
ใช่ในวันน่าจะเอา
โอเค แต่ครั้งนี้เราพร้อมกว่าเดิมไหม
ก็จริง
บอกไหมยื่นแบบ ยื่นแบบไม่เล่นการ์ดกันไหม ถูกปะ
อ๋อโอเค
ร้อนนะตอนนี้
ไม่ตื่นตูมไม่ได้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 ตื่นตูม ไม่ได้ตื่นตูมแค่บอกคลิกขวาคลิกซ้ายรัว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  ไม่ได้ตื่นตูมแค่คลิกขวาคลิกซ้ายแบบรัวมาก ชาวบ้านบอกว่าเคสเคสอุ้มอุ้มแคป
ปุ่มแคบอ่ะ
อืม แล้วเอา เอ็ม เค สาม มายิง
ครับถูก
ดีนะไม่ใช่
ใช่ครับ ครับ
ก็ถ้าเราคิดว่าเราไม่ได้ตั้งใจที่จะไปทำเขาอ่ะจริงๆแล้ว มันคุยกันมันเคลียร์กันขอโทษกันมันก็น่ามันก็น่าจะโอเคอ่ะ
ครับ
ส่วนกับกับเก้าหนึ่งหนึ่งอ่ะ อืมถ้าเป็นมุมมองจริงๆก็รู้สึกว่าเราไม่จำเป็นต้องรอให้เขามาหาเราอ่ะคือถ้าเราไปหาเขาได้คือคุยกับเขาเคลียร์ขอโทษเขาได้ก็ก็โอเค
ไม่คือตอนนั้นขอโทษ
แต่เขาไม่
ไปแล้วแล้วแบบเมื่อกี้ก็จะคุยขอโทษเขาอีกแล้วก็ทักน้องที่รู้จักในแก๊งแต่ว่าคือณตอนนั้นน่ะไม่รู้จักคนที่เข้ามาเล่นเก็ตใช่ไหมเซรีนคือก็ทักฝากน้องในแก๊งไปแล้วเขาแบบว่าแบบฝากขอโทษด้วยนะแบบตอนสิบโมงอะไรเงี้ยคือเผลอไปโดนยิงถังไม่ได้ตั้งใจอะไรเงี้ย
ไม่เป็นไรจุนยาเดี๋ยวรอเขามาอีกทีเราเราไปขอโทษเขาอีกทีก็ได้แบบไปขอโทษเจ้าตัวเขาดีกว่า
คือจะไปขอเมื่อกี้ขอโทษแล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเราไปคุยกับเพื่อนก่อนอะไรเงี้ย
โอเคไม่เป็นไรหนูหนูได้ยินเมื่อกี้หนูก็ได้ยิน
กระเป๋าอะไร
สามหนึ่งแปดค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคนแบบมันมันผิดพลาดกันได้แบบเราก็ไม่ตั้งใจที่จะไปยิงให้ถังมันระเบิดถูกไหมล่ะเพราะว่า
ถูกค่ะ
เราก็ไม่คิดว่ามันจะไปโดนถังอย่างเงี้ยอืม
ต้อง ต้องเครียดนะเว้ย แค่นี้ ไม่ต้องไปซีเรียสเรื่องแค่นี้
เออมึงมึนเหี้ยอะไรมึงวะ ไอ้สัส
พี่ถือปืนเหมือนพี่แบบว่าเหมือนไม่เคยแบบ
เออ
มันจริงๆในตุลา ถึงว่า พี่จบไม่หยุดเลย
อันนี้เอ็กต้องคุยกับเก้าหนึ่งหนึ่งอีกเหรอ
ใช่ครับใช่เก้าหนึ่งหนึ่งเขาขอขอคุยทีหลังครับ
คุยไปก่อน
ตะกี้ขอโทษแล้วแต่ว่าเขาก็ไม่
เมื่อกี้เมื่อกี้แค่เคลียร์กับซาเวียก่อนใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่
ใช่ครับ
เออเข้าใจอยู่ว่ามันเป็นอีกมุมมองหนึ่ง
ไม่มีอะไรแอดดอป
แป๊บโบฟะ เอ้าไอ้นมสร้างเรื่อง
เดี๋ยวมึงก็พูดสาย เหี้ย
หยอกน้องชาย ดูรอดูรอดูนะ
เขาหน้าก็ถ้าแบบแม่งโดนสมมติโดนใครก็ขอโทษคนนั้นตรงๆจบ เป็นบทเรียน
ไม่รู้อะ ไม่รู้ไม่รู้กูไม่รู้จะทำไงไปไปละไอ้เหี้ยปวดหัว
พูดคุย นี่ไง เออเว้ย เฮ้ยมีคนมาสรุปให้ว่ะ
ต่อไป
เก่งมาก
อันนี้สภารับเรื่องทั้งหมดแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะกำลังยืนเขียน report อยู่เลย
โอเคครับ
นี่เราแยกเลยปะ
ไม่เกิดอะไรเกิดอะไรขึ้นนะ
อ๋อมึงไม่ได้ไปฟังที่แลนเหลืองใช่ไหม
ใช่
เอางี้เล่น airdrop ใช่ไหม เราน่าจะเจอกับไม่รู้ว่าแก๊งอะไรแต่ว่าจังหวะไอเดอร์ยิงเก้าหนึ่งหนึ่งยิงทะลุพุ่มเนี่ยแหละเก้าหนึ่งหนึ่งเขาอยู่ในพุ่มยิงทะลุพุ่มใช่ไหมโดนเก้าหนึ่งหนึ่งทะลุไปโดนถังระเบิด
ไม่มีทำอะไร
อ่าอันนี้เก้าหนึ่งหนึ่งนะเคสเก้าหนึ่งหนึ่งนะ แล้วก็เคสสองเคสซาเวียเคสซาเวียไอนมไอนมก็ยิงผ่านพุ่มเหมือนกันปะ
มันเป็นพุ่มมัน คือสมมติกูเก็บ airdrop อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
อ่า
นี่สมมติอันนี้เป็น airdrop ใช่ไหม แล้วไกลๆเนี่ยเป็นพุ่มไม้
พิมพ์วะ
นี่นี่นี่อันนี้เป็นพุ่มไม้ใช่ไหม
อ่านไม่เอานะ
แล้วข้างหลังพุ่มไม้เนี่ยเป็นถัง
ถังระเบิดเออยิงระเบิด
เออแล้ว
อ่านไม่เอานะ
ในพุ่มไม้กันอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ไม่ได้ตั้งใจ
อ่ะ
แต่ไม่คือ
อ่านเอานะ
มันน่าเกลียดน้องมันไม่ได้ห้ามใช่มันน่าเกลียดแต่ว่าที่ที่เขาติดใจอ่ะไม่ได้ติดที่ใจเราที่ยิงถังระเบิดถ้าติดใจที่ทำไมเราไม่คุยกับเขาหน้างานทำทำไมต้องแบบฝากไปขอโทษกับเพื่อนเขาอะไรแบบเนี้ย
เขาได้ถามหน้างานป่ะแบบถามแล้วเราเงียบงี้ป่ะ
ถ้าจากถ้าจากคำพูดอ่ะเหมือนเขาถามหน้างานแล้ว
ฮัลโหลคนไหนสู้คนไหนสู้
เข้าใจไหมเหมือนเขาถามเราหน้างานแล้วแล้วเราไม่ตอบเขา
กินข้าวเดี๋ยว เหมือนแบบ มีอะไรทัก
นัว
อะไรนะ
เออ
นัว
ไม่คือมันไม่ได้มันไม่ได้เชิงเชิงเบาเว้ยเพื่อน
เล่น
ในเหตุการณ์
กระเป๋ากระเป๋า
เขาตื่นมาใช่ป่ะเขาถามว่า
สามเก้าหนึ่ง
หรอครับเอ็กยิงถังทำไม ไอ้เฮียชานมก็เลยไปคุยบอกว่าเฮียชานมแม่งตอบคำแรกเลยว่า ผมผมไม่ได้ยิงครับพี่
ไอ้เมื่อกี้เฟรมมันกระชากว่ะ เกตนักรบหญิงไม่ใช่เกตนักรีพอร์ตตัวโลกไม่จริงเขาไม่ลุกนะ ใครลุกถามจริง ใครมันจะไปลุก มาลงมาลุกอะไรแล้วเธอ